มันไม่กลัวหนูแล้วนะลูก
ไม่กลัวแล้ว
อือหือ
มันยืนกินเลย
สนิทกันเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้มันแทบจะขี่คอหนูเลยอะ
กระต่ายกินน่ะ
<laughs> เพนกวินอร่อยไหม
อร่อย
อือหือ ดูดูดูมันขี่คอใหญ่เลย ระวังมือด้วยนะลูก
กระต่ายมันมองแม่ สวัสดี
มันรู้จักแม่ไง
สวัสดีครับก่อน
เอ้ย
เอาไปคืนแล้ว อ่ะกินนะ กินนะให้อร่อย ไหนขอดูหน่อย
ดูอะไร
ดูอันนั้นไง
ดูอะไรอะลูก
ก็ดูไง เนี่ย
อืม กินอร่อยเชียวอะ
มันจะกินหมดไหมอ่ะดูดิ
ไม่รู้มันก็กินทั้งคืนเลยลูก ไอ้กินมันกินเก่งมากเลย
มันอุ้ย
แป๊บเดียวจะอุ้มมันไม่ไหวแล้ว
ส่งกันมาแท้นอน